ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดหนังนี้ครับ
คนที่สี่
ดูครับเปลี่ยนมือวางครับ
ที่เข้ารอบมา
ตามมา10แล้วโอ้โห ครับน้องต้อมครับ เกมบี้อย่างนี้ครับเปิดอย่างนี้ครับเป็นรองเลยฮะ จุดตกไม่ดีครับ
ไปครับอาร์ตพิจิตร
คุมนครครับเข้ามาลูกนี้ครับ ผมบอกแล้วเอาแล้วมันๆฮะ
ผู้พันเฉลิม
ยกขึ้นมาลูกนี้ครับคุมนครวางโซนได้ดีเลยครับมาดูครับว่าใคร จะเข้าชิงชนะเลิศครับอาจจะจบในรางนี้หรือหัวนี้ครับนะครับ
หนูหนึ่ง
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครครับ
หนูหนึ่ง
นี่ครับคนนี้ครับทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียวครับ ให้มาขึ้นเป็นมือตีก็ทำหน้าที่ได้ดีครับน้อง ตั้มเนี่ยครับ
ต่อไปประธานหนูสอง
นี่ครับตั้งสมาธิครับ สำคัญครับรางนี้ครับ ผิดพลาดไม่ได้นะครับไม่ว่าจะทีมไหนครับ
ต่อไปก็ วัดพรวด
ยกขึ้นมาครับตีโดนครับ ทำหน้าที่ได้ดีครับน้องตั้มครับ ไม่ได้กินง่ายๆครับจระเข้มันหนังเหนียวนะครับบอกก่อนนะฮะ อาร์ตพิจิตรนี่ครับเมืองชาละวันครับดูที่เสื้อก็รู้ครับ
ทีเด็ดเลย
สู้จริงๆครับอาร์ตพิจิตรครับไม่ยอมไม่ง่ายครับ ตีเป้าหนีตายมาได้ครับตอนนี้โอ้โห น้องคุ้มขึ้นมาลูกนี้หลุดเฉยเลยฮะ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนแบบห่างๆครับ
แทนก็จะกลายเป็น เราก็อยู่ทาง
ตอมอาร์ตพิจิตรครับจะเข้ามาคุมโซนอีกหนึ่งใบครับ
สนามแข่งขันการแข่งรถ
ยกขึ้น
ไป
มาลูกนี้ครับ
17
ก็คุมโซนได้ดีครับ
79
น้องทียังไม่ตีครับ
21 22อยู่ฝั่งนู้นทั้งหมดเลยครับ 17 19 21
ครับตอนนี้ก็น่าจะเสมอกันอยู่ครับลูกใบต่อใบครับตอนนี้ครับ
อยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกทั้งหมดเลย
อาพิจิตรนี่ตามจี้มาไล่ หายใจลดต้นคอประธานหนูได้แล้วครับตอนนี้ครับ
ก็
10-11ครับ
หนูหนึ่งต้องรอนิดนึงนะครับ
คุมละครเข้ามาลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ ครับ ครับน้องทีต้องตีตัดครับผมบอกได้เลยน้องทีไม่เข้าแน่นอนครับ ตีโดน2ใบไม่เกมครับนะฮะเหลือ3ใบเท่ากันครับ ทีสุโขทัยครับนี่ครับต้องตั้งสมาธิดีๆครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีโดนครับทีสุโขทัยครับ จากสกอร์ขาดนะครับ11-4ครับตอนนี้ครับ อาพิจิตรตามมาแล้วครับ10-11ครับ ถ้าน้องทีตีโดนอีกใบครับอาพิจิตรไม่มีสิทธิ์เกมครับ ครับประธานหนูได้เปรียบลูกตั้งครับนะครับที่เปลี่ยนไว้นะครับ แต่อาพิจิตรนะครับได้เปรียบลูกถืออยู่ในมือครับออกทีหลังครับ ถ้าเปลี่ยนลูกนี้อาพิจิตรเป็นต่อ1ใบครับ อยู่ที่คนนี้ครับ จะทำให้ทีมได้เปรียบหรือเปล่าครับ ยกขึ้น มาอย่างนี้เปลี่ยนครับเอาครับ ตอนนี้อาพิจิตรครับสถานการณ์เป็นต่อครับอยู่1ลูกครับ แต่ก็ไม่แน่ครับถ้าน้องทีตีแล้วติดอยู่ตรงนั้นครับยุ่งเหมือนกันครับนะฮะ แต่น้องทีก็ต้องตีให้โดนครับ2ใบเพื่อเสีย1แต้มครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับเอาครับไม่เกมเลยครับอาร์ตพิจิตรครับ ครับสวัสดีคนดูทั้งเกือบ 1,700 คนดูครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์ครับ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการครับชิงถ้วยพระราชทานครับแม่กลองโอเพ่นนะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ น้องทีก็ต้องตีถ่ายแต้มไปเรื่อยๆครับ เก๋บ้านลาดนี่จะเข้าชิงหรือเปล่าครับมายืนรอหรือเปล่าครับทีมตชดครับนี่ครับเกาะสกอร์บอร์ดดูครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ตีติดหนังนี้ครับ น้องทีสุโขทัยครับ ติดลูกนี้ครับช่วยชีวิตได้เลยครับไม่เป็นรองเลยฮะ เก็บ2คะแนนไม่ได้ครับบีบอาพิจิตรครับ นี่ครับคือความทีเด็ดครับนะครับความเด็ดขาดครับ อาพิจิตรครับถ้าหลุดลูกนี้เกมเลยครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับเสีย1คะแนนครับอัพสกอร์เริ่มเป็น12-10ครับ